ศูนย์ออร์โธปิดิก โรงพยาบาลจุฬาภรณ์จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุภายใต้แนวคิดก้าวอย่างมั่นใจ ห่างไกลข้อสะโพกเสื่อมและหักเพื่อให้ความรู้ด้านการป้องกัน หกล้ม และข้อสะโพกหักพร้อมเสวนาโดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกและข้อ เน้นนวัตกรรม หุ่นยนต์ผ่าตัดข้อสะโพก เข่า ลดแผล ฟื้นตัวไว พร้อมสาธิตล้มอย่างไรไม่ให้หัก และจัดนิทรรศการบ้านปลอดล้ม มุ่งสร้างสุขภาพดีและคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนให้ผู้สูงวัย
ในหนึ่งปีหลังจากที่หักเนี่ย
การการจัดงานวันนี้นะฮะจัดโดยสามหน่วย
สูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวก่อนค่ะ
งาน นะสามองค์กรคือ
มันฟังดูน่ากลัวนะคะ
สมาคมออร์โธปิดิกส์แห่งประเทศไทย
แค่ล้ม สะโพกหัก
ราชวิทยาลัย
ถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยเหรอคะ
ออร์โธปิดิกส์แห่งประเทศไทยแล้วก็โรงพยาบาลจุฬาภรณ์
ใช่ครับเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยกว่าที่ท่านจะล้มแปลว่าท่านมีโรคอะไรหลายๆอย่างซ่อนอยู่เยอะ
นะในการร่วมมือกัน นะเนื่องจากว่า ปัจจุบันประเทศไทยเนี่ยมีผู้สูงอายุ
ทั้งการทรงตัวกล้ามเนื้อน้อยมวลกระดูกรวมถึงโรคประจำตัว
จำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ และปัญหาที่สำคัญ ของการเป็นผู้สูงอายุเนี่ย
นั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมคนสูงอายุที่ล้ม
ก็จะเป็นปัญหาของโรคข้อ
แล้วโหลุกไม่ได้ติดเตียงอีกใช่ไหมครับ
นะ วันนี้ทางทีมงานเนี่ยก็ยกมาข้อที่มีความสำคัญคือข้อสะโพก
มีการติดเชื้อตามมาเพราะฉะนั้นโอกาสเสียชีวิต เลยสูงครับ
ซึ่งอาจจะมีการ
ซึ่งในศิริราชเราก็ทำวิจัยก็พบว่าอยู่ที่ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เสื่อม หรือหัก นะตามอายุหรือว่า
ในหนึ่งปีแรกนะครับถึงไม่เสียชีวิตโอกาสที่จะ
ตาม อุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ซึ่งจะเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ย
เดินกลับมาแบบปกติใช้ชีวิตประจำวันก็ยากขึ้น
ทั้งสามองค์กรเนี่ยก็มีความเห็นร่วมกัน
หมอคะ ส่วนมากนะคะเวลาที่
ในการที่จะให้ความรู้แก่ประชาชน
ล้มหรือเป็นอะไรอะค่ะ
ได้มีความรู้
อย่างแรกเลยที่ทุกคนนึกถึงไม่ใช่คุณหมอแต่เป็นอะไรรู้ไหมคะ
นะฮะ เพื่อจะได้รับรู้ว่ามีภาวะแบบนี้ จะได้เป็นการ
ยาหมอง
อย่าบอก
ดูแลตนเองเพื่อป้องกัน
ยาหมอง
นะ
น้ำมัน
แต่ถ้าเกิด
นวด ทาไปก่อนคุณหมอพยักหน้าเลยเพราะว่า
โชคร้ายนะฮะประสบอุบัติเหตุและมีอาการ
เราจะรู้สึกไงว่าอะไรก็
ไม่ว่าจะเสื่อมหรือว่าหักก็แล้วแต่เนี่ยจะอาจจะมีความรู้เบื้องต้น
อาดมไปก่อนดมดมไปก่อนเอาทา
ในการที่จะ
คำถามแรกนะคะ อันเนี้ยใช้ได้จริงไหมคะเป็นอะไรก็ทายาหมองไปก่อนน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีเทคตัวเองนะฮะแล้วก็เข้าสู่การรักษาได้ทันท่วงที
คือยายาทาภายนอกอย่างที่เราทราบก็ช่วยเรื่อง
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ หาก
เจ็บกล้ามเนื้อเนาะปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยถ้าล้มแบบ
มีประสบ การเจ็บป่วย โรคข้อเนี่ยก็จะได้ดูแลตนเอง
ไม่มีอะไรเช่นกล้ามเนื้ออักเสบพวกนี้ก็พอช่วยได้
ในระยะยาวไม่ให้เป็นซ้ำ นะครับ
ครับ
จะช่วยท่านได้นะเพราะว่าการที่นอนอยู่บ้านไม่มาโรงพยาบาลเราก็ไม่ได้รับการวินิจฉัยและการรักษาที่รวดเร็วนะครับ
ปัจจัยสำหรับส่วนของข้อสะโพกนะครับ ข้อสะโพกหักหรือเสื่อมเนี่ยถ้าเป็นการเสื่อมจะเป็นเรื่องของอายุการใช้งาน
เราก็จะติดเตียงเนาะเพราะเราขยับไม่ได้
ยิ่งเราใช้งานมากนะครับหรือใช้นานก็จะมีความเสี่ยงในการเสื่อมมากขึ้นแต่นอกจากอายุการใช้งานแล้วเนี่ย
ผู้สูงอายุอยู่บ้านเนี่ยวันสองวันเนี่ยเดี๋ยวมาละ ติดเชื้อที่ปอดเลยติดเชื้อในระบบทางเดินเพราะว่าเขาขยับไม่ได้
วิธีการใช้งานนะครับก็มีผลเช่นการใช้งานที่ไม่ถูกวิธี
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอแบบนี้ครับผมแนะนำครับให้มาที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์
หรือแม้แต่อุบัติเหตุก็จะทำให้เกิดการเสื่อมของข้อต่อต่างๆได้โดยเฉพาะข้อสะโพก
คราวนี้
ครับในส่วนของข้อสะโพกเสื่อมเองนะครับเรื่องของการป้องกันเนี่ย
ให้ผ่าตัดหรือไม่ผ่าตัด เราจำเป็นแค่ไหนคะในเรื่องของการผ่าตัดแล้วเราเราในฐานะของผู้ป่วยเองเนี่ยเราเข้าใจเวลาที่คุณหมอพูดว่าอันนี้ต้องผ่านะ
ข้อแรกเลยนะครับอันที่หนึ่งเนี่ยเราควรจะดูแลตัวเองตั้งแต่ อายุน้อยๆ ทำให้ตัวกระดูกของเราแข็งแรงเพราะถ้ากระดูกเราแข็งแรงเนี่ยเรื่องความเสื่อมก็จะเกิดยากขึ้น
แต่มักจะมีอย่างหนึ่งที่พูดมาเสมอเลยว่าแต่ผ่าแล้วยังไงมันก็ไม่เหมือนเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเพราะว่าอายุ
นะครับแต่ถ้ามาถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยที่มันจะเริ่มมีความเสื่อมเช่นอายุที่มากขึ้นหรือการใช้งานที่ไม่ถูกวิธีต่างๆเนี่ย
นั้นสรุปแล้วตกลงหมอให้ผ่าหรือไม่ผ่า ถ้าถ้าถ้าไม่ผ่า
เราอาจจะต้องปรับ
ก็เจ็บแล้วก็กินยาแก้ปวดแต่ถ้าผ่าเนี่ยมันก็เสี่ยงนะแล้วก็ต้องใช้เวลานะแล้วมันก็ไม่เหมือนเดิมนะมันก็เลยเป็นสิ่งที่ผู้สูงอายุส่วนมากจะรู้สึกว่า
นะครับ การดำรงชีวิตของเราในท่าบางท่าที่ไม่เหมาะสม ท่าไหนที่อาจจะทำให้มีอาการบาดเจ็บง่ายขึ้นหรือแม้แต่กีฬาบางประเภทที่ อาจจะไม่เหมาะสมกับวัยแต่ใจเรายังได้อยู่
แล้วฉันจะเอายังไงดีผ่าหรือไม่ผ่า
แต่วัยอาจจะยังไม่ได้เนี่ยพวกนี้ก็อาจจะทำให้เกิด
ขออนุญาตตอบก่อนนะครับอาจารย์ครับ
การใช้งานที่หนักขึ้นการเสื่อมก็จะมาเยือนเร็วขึ้น
คือผมจะแนะนำคนไข้เสมอว่า
และนอกจากการเสื่อมแล้วเนี่ยถ้าอุบัติเหตุนั้นหรือกีฬานั้นเนี่ย
ผ่าครับ ผ่าเสมอนะครับ กระดูกสะโพกหัก
ทำให้เกิดอุบัติเหตุก็อาจจะทำให้เกิดการหักตามมามากยิ่งขึ้น
ต้องผ่าตัดนะครับ ผมจะเราจะไม่ผ่า มีแค่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้สูงอายุนะครับ
สองกรณี
ผู้สูงอายุที่เราพบว่ามี
กรณีที่หนึ่งคือคนไข้ไม่สามารถเข้ารับการผ่าตัดได้
ข้อกระดูกเสื่อม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อใดก็แล้วแต่เนี่ย
เช่นโรคประจำตัวเยอะมากเลย
ถ้ามีการเสื่อมจะมีอาการปวดตามมาพอมีการปวดคนไข้จะไม่อยากลุกไปไหน
เพียงแค่เราไม่สามารถไปดมยาสลบได้หรือว่าบล็อกหลังในการทำผ่าตัดได้คือเขามีความเสี่ยงสูงมาก
พอไม่ลุกแล้วเนี่ย ตัวเนื้อกระดูกเองเนี่ยก็จะมีความบางหรือว่ามีการพรุนที่มากขึ้น
เราจะไม่ผ่า ที่เหลือเราจะผ่าหมดนะครับ ประเด็นที่สองคือคนไข้ที่
นะครับก็จะทำให้เกิดการหักที่ง่ายขึ้น
ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาเดินเอง
การพลัดตกหกล้มเบาๆก็อาจจะไม่เกิดกระดูกหักได้เพราะฉะนั้นถ้าเราเสริมความแข็งแรงของกระดูกได้ตั้งแต่ในช่วงที่เราอายุ
เช่นเขานอนติดเตียงอยู่แล้วแล้วบังเอิญเราไปยกแล้วเขากระดูกหัก อย่างนี้ครับเราอาจจะพิจารณาไม่ผ่าตัดเพราะว่าเราผ่าตัดไปเขาก็อาจจะไม่ได้กลับขึ้นมาเดินได้
น้อยๆนะครับ ออกกายบริหารหรือฝึกกล้ามเนื้อของเราให้แข็งแรงแล้วก็จัดดูแลสถานที่รอบๆตัวเราให้ปลอดภัยอย่าให้มีอะไรเกะกะขวางทาง
เนาะ ครับผม ฮัลโหลครับ เอ่อหมอวรยศนะครับเอ่อเป็นหมอประจำอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับก็เห็นด้วยกับที่อาจารย์จรณพูดนะครับ
ที่สำคัญก็คือที่เราอาจจะละเลยค่อนข้างมากก็คือเรื่องสายตา ถ้าสายตาในผู้สูงอายุเนี่ยถ้ามีปัญหาเรื่องสายตาก็จะทำให้เกิดการพลัดตกหกล้มได้ง่ายนะ
ก็คือว่า ถ้าเป็นตัวผมเองเวลาผมคุยกับคนไข้ผมจะแนะนำคนไข้ในเรื่องสองประเด็นครับจำเป็นต้องผ่าครับ
ปกติเนี่ยเวลา
ยกเว้นหนึ่งร่างกายคนไข้ไม่ฟิตพอที่จะผ่าตัดการผ่าจะไม่ได้ประโยชน์ครับ
แต่ละข้อก็จะจะไม่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะข้อ วันนี้เป็นเรื่องข้อสะโพกเสื่อมแต่ปกติก็จะค่อนข้างทน
ความเสี่ยงจากการผ่าตัดผมจะแนะนำเป็นสองประเด็นครับหนึ่ง ความเสี่ยงจากการเจริญตัวของคนไข้ในการผ่าตัดครับคนไข้ทุกคนมาผ่าตัดส่วนใหญ่จะได้รับการผ่าตัดโดยการไม่บล็อกหลังและดมยาสลบนะครับ
แต่ปัจจัยที่สำคัญคือว่าเรามีความผิดปกติมาตั้งแต่ตั้งแต่เกิด อืม แต่ว่าถ้ารู้สึก เจ็บสะโพกเนี่ยให้มาเจอทีมงานคุณหมอที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ได้เลย
ต้องมาตรวจร่างกายให้เคลียร์ ไม่ว่าจะอายุสูงแค่ไหนก็ตามถ้าแข็งแรงฟิตดี
เราก็จะมีการเอ็กซเรย์ดูว่าแบบเอ๊ะ
นะครับการเจาะเลือดตรวจปอดตรวจหัวใจตรวจเคลียร์ทุกอย่างกับหน่วย
ข้อสะโพกเราผิดปกติแบบ การคุมเบ้าน้อยกันเอ่อเบ้าที่มัน
ทางชีวกรรมในการเตรียมการผ่าตัดปุ๊บความเสี่ยงอยู่ในเกณฑ์ต่ำหรืออยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับ
เจริญน้อยแล้วคุมหัวน้อยเกินไปหรือว่ามากเกินไป
ก็ go on การผ่าตัดได้ครับ
เราจะได้ป้องกันแต่เนิ่นๆนะครับการป้องกันเป็นสิ่งที่สำคัญ
สองคือ option ในการผ่าตัด อยากจะช่วยยืนยันกับอาจารย์อีกท่านนะครับว่าเทคโนโลยีในการผ่าตัดปัจจุบันน่ะมันมีวิธีการผ่าตัดที่ดีขึ้นมาก
ฉันอาจจะป้องกันด้วยการ ออกกำลังกาย หรือควบคุมน้ำหนักอะไรเงี้ยครับ หรือ
นะครับ ผ่าตัดเสร็จถ้าร่างกายแข็งแรงพร้อม
ถ้าจำเป็นต้องผ่าตัดเราก็ผ่าตัดน้อยเพื่อเอาแบบ
เราเริ่มลุกเริ่มมีการฟื้นฟู
ส่วนที่ที่
มีหน่วยต่างๆที่จะขึ้นมาช่วยในทำต่อนะครับ
มันเกินมาออกไปและส่วนที่มันครอบไม่พอเนี่ย
ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยฟื้นฟูตัวเองได้เร็วมากกลับมาเริ่มเดินได้เร็วค่อนข้างมากๆนะครับเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ในการรักษาในปัจจุบันมันดีขึ้นมากและ
จัดให้มันใกล้เคียงปกติมากขึ้น ถามว่าอายุประมาณเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็ประมาณห้าสิบนะครับที่ ที่กระดูกอ่อนเริ่มที่จะเริ่มเสื่อมแล้วก็สร้างเสริมไม่ทัน
ไม่อยากให้ทุกคนกลัวการผ่าตัด
แหมก็พูดถึงดม
ใช่ครับ
จะมีอาหารหรือว่าอะไรแบบว่าแคลเซียมหรือยาอะไรที่สามารถไปเสริมอะไร
ยาแล้วต้องสลบไปใครก็ต้องกลัวทั้งนั้นแหละค่ะเพราะว่าหมอจะบอกว่า ดมยาแล้วสลบแล้วต้องมีเอกสารให้เซ็นด้วยไงคะไอตอนจะเซ็นอะเราจะรู้สึกว่า
เอ่อข้อมูลข้อมูลในปัจจุบันเราไม่มีข้อมูล
เขาให้เราเซ็นแปลว่าอะไรอะทำไมถึงให้เราเซ็นมันก็เลยรู้สึกกลัวนะคะแต่ว่า
ที่ ที่ ไม่มีอาหารเสริมตัวไหนที่ที่เสริมได้เลย
วันนี้คุณหมอยืนยันแล้วนะคะว่า
แต่การดูแลตัวเอง
ตอนนี้วิวัฒนาการแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆไปไกลมากเดี๋ยวนี้มีถึงขั้นมีหุ่นยนต์ในการช่วยทุ่นแรงของคุณหมอดูแล
การออกกำลังกาย การควบคุมน้ำหนักการ การมาพบแพทย์แต่เนิ่นๆเมื่อมีอาการดีที่สุดเลย ถ้าถ้าโรคข้อสะโพกเสื่อมเนี่ยไม่ค่อยสัมพันธ์มากแต่ถ้าข้อเข่าเสื่อมเนี่ยสัมพันธ์
แล้วถ้าปวดล่ะคะคุณหมอ เพราะว่าตอนนี้ ทุกคนเป็นอย่างเห็นจับนู่นจับนี่กันใหญ่เลยปวด
กับความอ้วน แปลว่าข้อโรคจะเห็นว่าข้อสะโพกเสื่อมเนี่ยสัมพันธ์กับ
ข้อต่างๆอาการปวดต่างๆเราจะรู้ได้ยังไงว่า
ความที่ไม่สมบูรณ์แบบตั้งแต่เกิดแปลว่าถ้าเราเริ่มเจ็บเนี่ยให้เริ่มมาเลยมาเอ็กซเรย์ดู
ที่ปวดอยู่นั้นน่ะ มันคือแค่ความรู้สึกที่เราคิดไปเองหรือว่ามันคือการปวดทางกายภาพจริงๆค่ะแล้วสาเหตุของการปวดมันเกิดจากอะไร
เราจะป้องกันเราสามารถที่จะเก็บสะโพกธรรมชาติของเราไว้ได้
ได้นานๆเลยครับ
อาการปวดส่วนใหญ่
ครับปกติแล้วเนี่ย
จะปวดอยู่บริเวณขาหนีบโดยเฉพาะด้านหน้านั่นหมายถึงถ้าเราล้ม
บางท่านอาจจะเข้าใจ คลาดเคลื่อนในเรื่องของการเสื่อม
อุบัติเหตุกระแทก
นะครับกับเรื่องของกระดูกบางกระดูกพรุน
ล้มปุ๊บหนึ่ง ยืนไม่ไหวยืนไม่ได้แล้วเราต้องดูก่อนจุดเจ็บมันอยู่ตรงไหน
เรื่องของการเสื่อมหรือข้อเสื่อมเนี่ยเราจะพูดถึงข้อต่อถ้าเทียบกับบานประตูก็คือตัวข้อพับหรือบานพับของมัน
ถ้าจุดเจ็บมันอยู่ด้านหน้า ระวังไว้เลยครับนั่นแหละอาจจะมีอาการปวดกระดูกหักโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับ
แต่ถ้าเราพูดถึงเรื่องกระดูกบางหรือกระดูกพรุนเนี่ยเราจะพูดถึงตัวเนื้อของ
ถ้าล้มแล้วอาการจุดเจ็บไม่ได้อยู่ด้านหน้า
ของตัวกระดูกของเราหรือถ้าเทียบเป็นประตูก็คือเนื้อไม้ของเรานะครับเพราะ
แต่เป็นบริเวณด้านหลังสะโพก
คุณ
ฉะนั้น
อันนี้
หมอยืนได้ไหมคะยืน
ทั้งสอง
อ๋อโอ
เลยค่ะ
โรคเนี่ยเป็น
เคครับ
เราเราจะได้
คนละโรคกัน
ก็
ชี้จุดไปด้วยกัน
แต่มีความ
ก็
นะคะ
สัมพันธ์กันนะครับเช่น
บริเวณขาหนีบของเราอะครับตรงเนี้ยมันจะเป็นลักษณะของอาการปวดที่บ่งบอกถึงพยาธิสภาพที่อยู่ในข้อ
ถ้ามีข้อเสื่อมไม่ว่าจะเป็นข้อสะโพกหรือข้อเข่าคนไข้มีอาการปวดคนไข้จะลุกยืนเดินน้อย
แต่ถ้าสมมติเราปวด
ก็จะไม่กระดูกบางและพรุนตามมาได้
เราอยู่ด้านหลัง บางคนก็จะเรียกเป็นกล้ามเนื้อย่นย้อย
เช่นเดียวกันคนไข้ที่มีกระดูกบางหรือพรุนเนี่ย
สลักเพชรเส้นจม
สาเหตุส่วนใหญ่ก็จะมาจาก
พวกนี้ครับมันจะเป็นอาการปวดซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นของกล้ามเนื้อกลุ่มกล้ามเนื้อ
เรื่องนอกจากการเตรียมตัวในวัยเด็กที่ที่ไม่เพียงพอแล้วเนี่ย
และเราจะคัดไว้กันง่ายๆก็คือ
ก็จะมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอื่นๆที่ทำให้ลุกยืนเดินไม่ค่อยได้กระดูกบางลง
ถ้าเรานอน ปวดมันเบาลง
และพอบางลงแล้วกล้ามเนื้อมวลกล้ามเนื้อก็จะลดลง
นะครับ มันน่าจะเป็นในกลุ่มของโรคเอ็นและกล้ามเนื้อมากกว่าแต่ถึงแม้ว่าจะนอนแล้วอะครับ
ก็จะไม่ค่อยอยากลุกยืนเดินและเมื่อไหร่ลุกยืนเดินก็จะเกิดการโยกคลอนของข้อต่อนั้นๆ
ขยับนิดหน่อยหรือไม่ลงน้ำหนักก็ยังเจ็บกลุ่มพวกนี้ต้องระวังนะครับเรื่องของกระดูกหัก
ก็อาจจะทำให้เป็นสาเหตุข้อเสื่อมตามมาได้แต่เป็นคนละโรคกันนะครับเพราะนั้นหลักการป้องกันสุขภาพโดยทั่วๆไปเลยนะครับ
คัดพอยต์คือ ถ้ายืนแล้วเจ็บแต่นอนแล้วมันดีขึ้น
ก็ตั้งแต่การเตรียมตัวตั้งแต่ในวัยเยาว์
น่าจะเป็นเอ็น
บางส่วนใช่ครับน่าจะประมาณนั้นได้เป็นประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ถ้าเราลงน้ำหนักเนี่ยเจ็บแน่นอนนะครับ
นะครับ ทำให้กระดูกแข็งแรงทำให้กล้ามเนื้อของเราแข็งแรง ป้องกันการพลัดตกหกล้มดูแลเรื่องของน้ำหนักตัว
คิดไว้เลยครับโดยเฉพาะขาหนีบด้านหน้าอาจจะสงสัยเรื่องของสะโพกหักนะครับต้องระวังตรงนี้
ดูแลเรื่องของ อาหารการกิน และปัจจุบันเนี่ยในทุกสิ่งที่เราพูดถึงเรื่องสุขภาพเนี่ยปัจจัยหลักที่สำคัญคือการนอนพักผ่อนให้เพียงพอ
ปวดก็ยังปวดแล้วยังจะต้องมานั่งแยกอีกว่าไอ้ที่มันเป็นอยู่เนี่ยนะ
นอนให้ถูกหลักนะครับตัวนี้เป็นตัวสำคัญสุด
มันคืออะไรกันแน่มันคือมันคือข้อ
สิ่งที่ฝากไว้นะฮะมีสองประเด็นหลักก็คือ
ซึ่งในแต่ละส่วนมันคือต่างกันหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
สรีรวิทยา
ไม่อยากให้คิดเองแล้วก็ไม่อยากให้
กับการเปลี่ยนแปลงของร่างกายของเราเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ห้ามไม่ได้ตามอายุขัย
เราไปหาหมอออนไลน์ด้วยค่ะเพราะว่าตอนนี้หลายๆคนบอกว่าฉันดูใน
แต่เราสามารถสร้างเสริม
TikTok
สุขภาพ
ดูใน YouTube ดูใน Facebook
เพื่อ เอ่อลดหรือชะลอ
ดูในไลน์กลุ่มเขาแชร์มาเขาบอกว่าแบบนี้ดีต้มอันนั้นกินจะดีกินวิตามินอันนี้จะดีอาการแบบนี้
การเสื่อมสภาพของข้อต่อต่างๆได้ ประเด็นที่สองก็คืออุบัติเหตุเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ป้องกันได้
คือข้ออาการแบบนี้คือ
สิ่งที่ป้องกันได้เนี่ยในโลกของข้อเนี่ยไม่ใช่เรื่องของกระดูกอย่างเดียว
คือกระดูก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอยากให้คุณหมอทั้งสองท่านเนี่ย ฝากทิ้งท้ายแนะนำวิธีการดูแล
ก็คือสุขภาพโดยรวม สายตา
โดยเฉพาะในเรื่องของข้อสะโพกนิดนึง
กล้ามเนื้อ หรืออื่นๆนะครับที่จะทำให้
ครับก็อย่างที่เรียนนะครับว่า
ป้องกันการลดอุบัติเหตุการการเกิดอุบัติเหตุ
การวินิจฉัยโรคในข้อสะโพกเนี่ยจริงๆแล้ววินิจฉัยเนี่ยค่อนข้างยาก
ขณะเดียวกันถ้าเราเกิดเนี่ยมันจะบรรเทาความรุนแรง
ต้องบอกทุกท่านนะครับ